แซ่บๆเหมือนกันครับ นี่ อืม ไทบ้านพี่น้องเอิ้นผักอิหยังครับ คอมเมนต์บอกผมนะ หอมของผักกัน แพรว อืม สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ผมสิมาตำป่นกุ้งเต้นนะครับผมหรือว่ากุ้งฝอยนะครับผมใส่บักกอกนะครับผมนี่สามขีดครับขีดละสามสิบบาทนะครับแต่ว่าตอนนี้เซาเต้นแล้วใส่ตู้เย็นไว้นะครับแต่ว่าก็ยังแบบสดๆอยู่นะครับผมลงมือตำกันเลยครับตำใส่บักกอกนะครับผมบักกอกสุกนะครับผม สามขีดนะครับผมใส่กุ้งลงไปแล้วนะครับผมนี่ กุ้งเต้นกุ้งฝอย อ่าผมกะสิใส่พริกลงไปเลย พริกนะครับผมพริกผง ใส่ข้าวคั่วครับ โอ้เต้นแล้วเต้นแล้วมันถือกัน พริก ปลาครับหน่อยหนึงครับ ปลาแดกครับ โอ้โอ้ เจอน้ำ ปลาแดกน้ำพริก ผงชูรสครับ นัวเลยครับผม พอดีผมเห็นมะกอกสุกนะครับ ก็เลย คิดอยากกิน หอมข้าวคั่ว ข้าวคั่วผมคั่วเอง บ่ต้องแยกวันใด นี่ครับบักกอกใส่ลงไปนัวๆ แซ่บๆอืม อาจจะเป็นบักกอกป่า อืมหอม ยั่วลงไป อืมหอมบักกอกคัก ซิมมันก่อนครับ อืม แซ่บ ผมสิใส่บักนาวหน่อยหนึงครับผม เพิ่มความเปรี้ยวหน่อยหนึง บักกอกมันบ่ค่อยส้ม เพิ่มความหอมพร้อม ชิมดูอีกรอบ อืม แซ่บแล้วครับผมจะใส่ผัก อันนี้ก็จะเป็นต้นหอมผักชีผักไปเรื่อยนะครับต้นหอมผักชีผักไปเรื่อย ใส่ลงไปครับผม แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นหัวหอมซอย หอมหัวแดงนะครับ ใส่ลงไป แล้วนี่ก็จะเป็นผักแพรวนะครับใส่หน่อยนึงให้มันเป็นกลิ่นมีกลิ่นหอมๆนะครับ แล้วก็อันนี้คือผักสะระแหน่นะครับผมใส่ลงไป นัวครับนัว ใส่พริกหน่อยนึง อืม พอแล้วครับ เสร็จแล้วง่ายๆ โอ้นี่ครับ เสร็จแล้ว พร้อมเสิร์ฟครับ แซ่บๆน้ำกันครับพี่น้อง กินข้าวแลงนำกันครับไปะหิวแล้วครับ สวัสดีครับ เสร็จเรียบร้อยครับ กับเมนูตำป่นกุ้งเต้นใส่บักกอกนะครับผมกุ้งเต้นหรือว่ากุ้งฝอยนะครับผมมากินข้าวแลงนำกันครับพี่น้องครับ นี่ก็ผักหลายอย่างครับ มีอันนี้บ้านผมเอิ้นผักแว่นนะครับผมนี่กินกับอ่าป่นแซ่บนะครับผม มันอ่าแบบบ่ค่อยมีรสชาติ แต่ว่าเข้ากันนะครับกับพวกป่นนะครับผมกับบักทั่วทั่วปีนี่ทั่วปีนะครับผมแล้วก็ผักแพรวผักแพรวนะครับ กินกับลาบเข้ากันดีก็ยังหอมๆนะครับผมผักสะระแหน่นะครับกับผักชีใบเลื่อยนี่ครับผักชีใบเลื่อยกิน ข้าวแลงนำกันครับพี่น้อง ป่นกุ้งตำป่นกุ้งนะครับ บางคนก็เอิ้นอ่า อิหยังวะตำ ป่นนั่นล่ะตำป่นกุ้งแซ่บๆนำกันครับ นี่ อืม นัวๆครับ นัวๆบักกอก อืม ถั่วหวาน กินผักใส่น้ำหลายๆครับแซ่บ ผักแพง ผักแวนว่าติ เป็นหยังคือเอิ้นผักแวน ไทบ้านพี่น้องเอิ้นผักอิหยังครับ คอมเมนต์บอกผมแหน่ เนี่ย มันจะเป็นจั่งซี้ แซ่บๆ หอมของผักอั่น ผักแพรว อืม อืม นัวบักกอก อืม ก็เนี่ยหอมๆ อืม ใส่มะกอกสองหน่วยครับ เดี๋ยว ผักแพรวก็หลายโพด อืม อืม ใบคล้ายๆบัวบก กินกับป่นปลาเข้ากัน นี่ครับ อืม ผู้ใดจะเฮ็ดแบบ สุกก็ได้ เอาไปลวก เอาไปก้อยมันสุกๆแล้วจั่งมาตำแบบนี้ก็ได้ครับ หรือว่าเฮ็ดแล้วไปคั่วก็ได้ ก็คือกัน เพราะหวาน บ่แม่นน้อยๆเด้อ หลายเติบอยู่ครับพี่น้อง อืม อืม อืม